มีท่านใดยังไม่ได้ลงทะเบียนบ้างมีไหมครับ
มีไหมครับท่านใดไม่ลงทะเบียนมีไหมครับช่วยรบกวนถ้ายังไม่ลงทะเบียนช่วยลงทะเบียนนิดนึงนะครับ
ช่วยลงทะเบียน
การลงทะเบียน
แล้วก็มีข้าวผัดกุ้งครับ
ข้าวผัดกุ้ง
แล้วก็ซุปไก่ที่อร่อยเลิศ
โอ้ยฟังที่ผมกันเลย
กินหรือยัง
ยังเลยฮะ
ทำไมยังไม่กินครับ
เพราะว่ายังไม่หิว
ยังไม่หิว
แต่ต้องมีปีแล้วพ่อโอ้โหพูดขนาดนี้
ใช่แล้วครับ
แล้วตรงนี้นะฮะเห็นคุณมาปิ้งปิ้งกันย่าง
อันนั้นแหละคือสเปคที่คุณต้องการแล้วก็มีข้าวผัดกุ้งครับ
ข้าวผัดกุ้ง
แล้วก็ซุปไก่ที่อร่อยเลิศ
โอ้ยฟังที่ผมกันเลย
กินหรือยัง
ยังเลยฮะ
ทำไมยังไม่กินครับ
เพราะว่ายังไม่หิว
ยังไม่หิว
แต่ต้องมีปีแล้วพ่อโอ้โหพูดขนาดนี้
ใช่แล้วครับ
แล้วตรงนี้นะฮะเห็นคุณมาปิ้งปิ้งกันย่าง
อันนั้นแหละคือสเปคที่คุณต้อง
เลย
อยู่บนรถเนี่ย
เอาใหม่อีกทีนะครับ
แต่ โอ้
ส่งเข้าประกวด
อะไรครับ จริงๆแล้วเนี่ยด้วยส่วนตัวคือไปอียิปต์บ่อยนะฮะแล้วก็ ชอบวัฒนธรรมของเขาที่มีระยะมา 5,000 กว่าปีนะฮะแต่ปัจจุบันเนี่ยวัฒนธรรมเขาเนี่ยก็คือล่มสลายแล้วพอเราไปยืนที่หน้าพีระมิดหรือที่ใดสักแห่งหนึ่งที่เป็นโบราณสถานมันทำให้คิดได้ครับว่าอะไรที่ขึ้นจุดพีคสุดมันก็ตกลงมาได้
โอ้โหเสียงดังสนั่นไปสามหน่อยโอ้โห นี่
ก็ต้องยอมรับในสภาพนะ
ก็มึงแทรกไปแล้วไงความสวยเป็นที่มึงหมด
ไม่ยก
นี่แล้วค่ะ นี่แล้วค่ะ ก็ย้อนไปถึงในวัยเด็กแล้วก็ ทุกท่านคงได้เคยดูการ์ตูนนะคะในการ์ตูน
นะคะก็คือขวัญอยากเป็นอิซาเบลล่า นะคะในเรื่องแวมไพร์ ทวายไลท์นะคะ
ที่เลือกชุดซามูไรในการที่จะ ประกวดนี้นะครับก็คือซามูไรเนี่ยเป็นความหมายของนักรบนะครับ
ของเราทุกคนเนี่ยเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับแล้วก็ก้าวต่อไปนะครับความหมายคงจะมีเพียงเท่านี้
ทีมชาติไทยนะครับกางเกงก็เป็นของสโมสรชลบุรีเอฟซีนะครับส่วนผ้าคอเป็นไทยแลนด์ครับผมนิดนึง
เห็นอะไร
เลือดซิบ
เลือด
ผมนี่คุณดูขนลุกเลยไม่กลัวนะอากาศมันเย็น
ด้วยอยากโดนดูด
โอ้ย
แบบนี้เนี่ยนะฮะเราก็เป็นหัวหน้าทีม
โอ้โห ถ้ามีกระจกนี่แน่นอนเลยนะ มีกระจกไหม
พี่นกมานั่งนี่ยังดีเลยนะ เข้าแก๊ปเลย
เข้าคอนเซ็ปต์
เข้าคอนเซ็ปต์เลยอ่ะสัมภาษณ์หัวหน้าทีมสักนิดนึง
เราความฝันในวัยเด็ก นะกลายเป็นเหมือนแฟนซีนานาชาติแต่พวกเราก็หาเรื่องวนกลับมานะครับให้มันเกี่ยวข้องกับความหมายคนทุกคนต้องมีความฝัน นะฮะแล้วก็วันนี้เราอยู่รวมๆกันในกลุ่ม The World เราสังเกตดูเราจะเป็นบริษัทเล็กเป็นบริษัทใหม่ๆแต่เราจะเป็นกำลังเป็นกลุ่มบริษัทที่ บริษัททัวร์อื่นเขา กลุ่ม
ครับโอ้
ตากล้องมีอยู่แล้ว
ก็บันทึกภาพ นะครับ สวมมงกุฎ
เสียบมงกุฎไม่ได้เสียบเข้าตาเลยครับ
นะครับก็เรียบร้อยแล้ว
ยินดีด้วยครับเนาะ
นะครับ